ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วิธีการก็คือ เข้าไปที่ช่อง The Inner Studio กดติดตามสีแดง กดกระดิ่ง เลือกทั้งหมด เพียงเท่านี้ก็สามารถรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครได้แล้วค่ะ บ๊ายบาย
Stop sign, we burning it down. Better watch out, we coming in loud. Bang, bang, just playing around. Don't mess with the girls, with the girls, with the girls.